ครับผม ล้วนชัยว่องวานิชครับ มาจากยุพุทธิกสมาคม แห่งประเทศไทยครับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมครับ เพราะการใช้ชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราก็ลืมหลักการในชีวิตหลายอย่างนะครับที่จะปฏิบัติกับตัวเราเองและปฏิบัติกับคนรอบข้างของเรานะฮะการที่เราได้กลับมา refresh ตัวเองเนี่ยทำให้เรามาเข้าใจ หลักการหลายอย่างกลับมาเข้าใจนะฮะว่าเราจะทำอย่างไรเราถึงจะเติมเต็ม ให้กับตัวเราเองและที่สำคัญครับคือการสร้างความสุขและการเติมเต็ม ให้กับคนที่อยู่รอบข้างเรา ซึ่งนี่คือจุดมุ่งหมายที่ที่ดีมากๆครับก็คือสร้างความเป็นรมณีย์ให้กับตัวเราและคนที่อยู่รอบข้างเราครับ อ๋อไม่ต้องลังเลเลยครับเป็นหลักสูตรที่ใช้เวลาที่ผมเรียกว่าน้อยมากนะครับแค่สามวันผมเชื่อว่าภายในสามวันเนี่ยจะอันล็อกหลายอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจของเรานะฮะทำให้เราเกิดความสุข ทั้งตัวเราเองครับแล้วก็คนอยู่รอบข้างเพราะฉะนั้นผมจะถือโอกาสเชิญชวนครับทุกๆท่านเลยครับที่ให้ความสนใจแต่ว่าลังเลอยู่ให้ตัดสินใจเถอะครับมาแล้วคุ้มค่ามากๆครับเราสามารถทำประโยชน์ให้กับตัวเอง และคนอีกจำนวนมากเลยครับ